สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาขอบคุณทุกคนครับ ช่องผมถึง 100 sub แล้ว เย้ ขอบคุณทุกการ support จากคนดูทุกคนนะครับ เป็นก้าวแรกที่สำคัญของผมมากๆเลย เป้าหมายต่อไปผมอยากจะไปให้ถึง 1,000 sub ครับ ยังไงฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ผมมั่นใจว่าคลิปของผมจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ โอเค ไปชมไฮไลท์กันเลย เวทจะต้องเวทจะน็อก ครับ โอ้ น็อกน็อกอันนี้ล่วงมาแล้ว น็อกน็อกน็อก น็อกน็อกน็อก ข้างหลังเราเอ้ยข้างบนของเรา เจ็บน็อกน็อกน็อก แตกน็อก หัวแตกไปดิ อุ้ยฮีน็อกไปแล้ว อุ้ยน็อกอีกแล้ว ชิบหายแล้ว ตัวหนึ่งนะ
น็อกแล้ว เมื่อกี้อะหัวนั่นแหละยิงหัวสองนัดไอ้นั่น ไอ้เนี่ยพี่นั่นแหละ
เอา
อ้าว
รอยี่นะโบ ไปเลยไปเลย